ขึ้นเฮือนใหม่เผาเฮือนเก่าพี่น้องเอาเสาลงหลุมมื้อนี้ โอ้ยมีแต่สาวๆเลยนะ มีแต่สาวๆเฮ็ดแบบเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็สิเอาของกินไปให้อ่า พ่อหมออยู่เฮือนหลังใหม่เนาะ แล้วเราสิไปกับตากล้องเราสิให้ตากล้องเป็นคนขับรถเนาะ
ตันเทพายาพรและสุขนาก็ได้นาเทตั้งตนที่บริสุทธิ์ตั้งเทพระพุทธเทพระราชทางพญาเวทพระเทและพระพระใจ
แม่เมียงามแล้วหั่น ใส่มรกรไป
เขามาได้ก็
ไปใส่บาตรก็เกือบย่างน้ำผู้ว่าบ่ทัน สบายดีท่านผู้ชมเนาะวันนี้มาพบกับ เฮาเช่นเคยเนาะ สอง แบงค์ channel ว่าซั่น วันนี้ครับ ถือว่า เป็นมื้อสันวันดีเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่เผาเฮือนเก่าพี่น้องเอาเสาลงหลุมมื้อนี้ โอ้ยมีแต่สาวๆเลยนะ มีแต่สาวๆเฮ็ดแบบเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ งานขึ้นบ้านใหม่เพิ่นว่า ขึ้นบ้านใหม่เผาบ้านเก่าเอาเสาลงหลุมเนาะ
ใส่ละมอนค่ะ
โอ้เนาะ มื้อวานนี่ก็ได้มาเสร็จแต่บ่ได้ถ่ายสถานผู้ชมเบิ่งซับ นี่ นี่เนาะก็สิคือเป็นการบวงสรวง เวลาขึ้นบ้านใหม่ เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็สิเป็นทั้งอ่า หน้าบ้านเนาะ เพราะว่านี่ก็อยู่อ่าบางยอเนาะ น่าจะเป็นหอมสามบ่วะ บ่มั่นใจคือกัน เบื้องหน้าก็สิเป็นบ่อนอ่าหอที่เราอยู่เนาะ นี่เราก็สิได้มาขึ้นเรือน จังว่าที่เป็นเรือนของอ่าแม่เนาะ นี่คืออ่าทางเข้ามหาวิทยาลัยการเงิน ภาคใต้เนาะ เอาเก็บไปเบิดบ่ เฮ็ดให้มันอยากเราได้นี่
แล้วจังกินบ่
ไปใส่บาตรก็เกือบย่างน้ำผู้ว่าบ่ทัน นี่
สองผืน
สามารถเมื่อเอาอยู่ใน
สาดบ่เอามาเบิดบ่
เออ เออ
เอาอยู่ในรถได้สาด
บ่เอามาอีกพื้นใหม่ตะปูอยู่ในตะปูอยู่ของอะไรนะ
มาเอา อ๋อ
มีอยู่
โอ้คุณสิลำสิด้วยเนาะมาสอบแล้ว
โอ้ยด้วยด้วยด้วยเงินคำลังมาเทมาร่ำรวยเขา
ดังมาที่มา
โอ้
หน้าข่าวผ้าเต็มเบิ
อ่า
บ่จักบ่จัก
ด
เต็ม
เขาบ่จักน้ำบ่จักเงินเนาะ
โอ้ ย
เออ
เนาะ
อืดบ่อยาก
โอ้หมากใหม่ครบเบิด
โอ้ยาง
เงินคำกำแก้วลังไหลเทมาหัวเลิกงามยามนี้ได้นี่
โอ้ย ดีแล้วนี่ดีดี
หัวเลิกงามยามนี้ได้นี่
โอ้กูยางนะสามสิกิน
ไม่แต่ข้ามไม่แต่ข้ามไม่แต่พูดมาเบิด
เงินสามสิใส่
ผู้นี่
เออ
ผู้เสือ
ผมไปก่อยางแล้วก็ไม่ยอมใส่หัวไม่น่า
นี่เนาะ
บอกเอาเนี่ยได้สิดี
ไม่ยังเรียงขาเนี่ยนะนี่คือมา ของ บาทเอาผู้เว้นตัวเองเนี่ย
<laughs> ดูหวาน <laughs> ทำอะไรนี่ตามพ่อหมอเพิ่นออกมาไว้มาเก็บหินแห่สีก่อนเพิ่นว่า เอ้า แม่นอยู่ว่าหินแห่ได้น้อยเนาะ เอาสีก่อนท่านผู้ชมสีก่อน นี่เพาะสีก่อน หินแห่สีก่อนเนาะเพิ่นบอก เอาไปล้างก่อน แล้วก็มักนาวหน่วยหนึงเพิ่นว่า
ทำไปเนี่ย
นี่เนาะ <coughs> ข้าวสารบ่
โอ้ย เขาเป็นกระสอบ
<laughs>
นี่อีสานเขา
อ่าเอามาเลย
เขา เขา เขามาใส่มา โอ้ยสวยยังอยู่นี่ เออเปิดถึงจะเห็น
อ่ะตั้งใจเด้อทุกคนเด้อ ตั้งใจด้วยกัน ครับ พอเดินงามแม่ดีเนาะ พอดบ่พอดบ่
พอแล
ฮอด้แล้ว
ว
บ่
ฮอดแล้ว
พอดบ่
ฮอดแล้ว
เอออามื้อนี้ฮอดเลิกงามยามดีเด้อ อาตั้งอกตั้งใจจะที่จะทานจากบ้านจากเพื่อนเนาะจากผู้น้ำเน่า จงเข้ามาเบิ่งแยงปกปักรักษาลูกหลานเด้อบัดนี้เด้อ อาสาธุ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 สักขีกาเมจะรูเปคิริสิขะระตาเตจัน ตาริเควิมานิติเประเทชะเม กาลุนาคาหานิเทพะ ยันทากันทัพนาคาติตันตา เตียงมุนิวารวจนังคาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากโรยัมปะทันตาธัมมัสสวนากโรยัมปะทันตาธัมมัสสวนากโรยัมปะทันตา สาธุสาธุโอได้แต่ที่ หลายไปจงมือนี้เป็นมื้อสันวันดีขึ้นเฮือนใหม่ของนางไกสอนพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องก็มาเต่ามาโฮเนาะอยากให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเฮือนจงเปิดที่เปิดทางที่เข้ามาทำทางอาศัยบุญคุณบารมีขอมีแต่ความสุขความเจริญนับตั้งแต่วันนี้ยามนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุ คันเทพายาทรและครุฑนาคก็ได้หลากเป็นดังตนที่บริสุทธิ์และตังเทพบุตรและเทพราชกับทางพญาเวทพระปัจเจและพระปัจจัย
แต่มันยังงามแล้ว ใส่มอนก่อนไป
เขามาได้เดือดแดน้ำเขาแม่นี่ชื่อว่าน้ำทิพย์น้ำทิพย์แม่นี่ชื่อว่าน้ำแก้วและแก้วแก้วได้เข้ามาหาในคงคาหากแม่น้ำใหญ่
บ้านกัน
ดูโดดดังก็แม่น้ำทั้งหลายคำทำเป็นคำตาย
คอยบ่ได้แม่นสิลืมซ้ำเลย
ที่ดู
บอกไปเลย ออกเบิดเลย
ว่าสมัยแต่ไม่ได้ลืมมันสิเฮ็ดบ้านใหม่ พาไปเช็ดมือไปแม่ก็หอบไปน้ำตาย มั่นใจเลย
ตัวนี้หาตัวนี้หาตัวนี้หาตัวนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาเราดีกว่าดีดีกว่าดีกว่า ดีกว่า ยากอะไร
อืมขั้นตอนผูกแขนเนี่ยกำลัง สิเสร็จสิ้นพิธีงาน
ใส่เด้อ แม่อามาใส่ละ ลืมใส่เลยเรา
ใส่ละหาตัวกล้วยหกตัวสา
สร้างนำกัน
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้เขาเด้ออ้าว อายุวันนะสุขังพลัง ให้ที่ให้สุขให้โลกให้ไข้ให้ขอให้คิดให้ความคิดเป็นได้
ถ้าเขาขนาดก็ได้ล่ะ
ตั้งแต่วันนี้
เอามาบ่
ไปมีความสุขความเจริญเด้อ หากตัวนี้หาตัวนี้หาตัวนี้ดีกว่าเขา
มาพวกกินพวกยา
เด้อ นับตั้งแต่วันนี้ยามนี้ต้นต้นไปมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเจริญทรัพย์เจริญกายเจริญใจปรารถนาสิ่งใดขอความมุ่งมั่นปรารถนาได้
สิ ซื่อๆเฮาแหน่ ก็เฮ็ดกับข้าวมา
ฝากได้ฝากฝากเบิ่งฝากแง่เด้อแม่พลาเด้ออย่าสิถือถือสาได้ เออแม่บ่ตกบ่ทันแต่มาเบิ่งมาแง่นะจะได้
ไป
สัพพะสัพพะ
ต้องหา
สัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะเคราะห์ความเจ็บจังไรโรคให้เสียมือวันนี้ สัพพะทานังสัพพะวะทังภวันตุเมเด้อ
อีบุกปุ๊กเนี่ยจ้ะ
เอา เอาที่เนี่ยหาสุดว่ามึงยืนกูบอกว่า จะพอเราจะเพื่อนบ้าน พ่อ
เออ
พ่อของแก
มีแห้งเด้ออายุหมันควรยืน
ไม่ว่าจะด้วยนะ
ร่ำรวยหาเงินหาคำธุรกิจทุกอย่างก้าวหน้าก้าวตามมันยืนมันยืนอ่ะ
ก็ จะ นะ ไปนี่เด้อ
สาธุ
หาก็ได้ตรงได้ดีกันหากบ่ได้ยังยังทุกสิ่งทุกอย่าง
ข้าวบ่มีก็หามาให้แหน่ <laughs> น้ำบ่มีก็หามาให้แหน่
หมอก่อนแน่
กับคือหาไก่มาอยู่นี่แง่
อันใดบ่จบบ่งามไปบ่ซาเมียบ่งามก็บอกแม่อาศัยเจ้าได้แม่ทลาเอ้ย
หมอก่อนแน่
เป็นยังบ่เป็น
อาศัยเป็นพ่อเป็นแม่ได้เนาะป้าเนาะ
บ่ได้เป็นช่วยเป็นมียังเอิ้นหากันคำขึ้นแต่ว่า เบอร์โทรมาโหลดว่ามีเจ็บมี โทรหากันเบอร์เขาก็ได้
เขาอยู่เลยก็บ่ได้บ่หรือว่าจังได
ว่าก็ธรรมดาขึ้นแล้วก็อยู่เด้อนั่นแหละเจ้า
อยู่เลยไปสร้างหน้าคำว่าเดี๋ยว
มื้อแลงจึงมานอนพี่กับลูกก็ได้
เพราะว่าลูกเต้าก็มีสองสามคนเนาะคนอยู่แล้วเนาะ
เออก็มานอน เออแม่ทลาบ่
บ่เขาจะได้จะเฮาสิได้เซาอยู่เดี๋ยวเฮาก็อยู่เลยสิไปยังอยู่เฮาก็อยู่เลยของเทื่ออยู่เลยแล้วเนาะ
แม่ คิดว่า นะ เออสุขภาพเออ
เป็นแต่ว่าเนาะอาจารย์เนาะ
เนาะสำเร็จเสร็จสิ้น
แม่ ไปได้
แต่เขาสิอยู่แล้วว่าก็อยู่
พิธีการ
เออ
เลยสิไปยัง
สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
เจ๊แต่ก็บอกกันดีเนาะ
อืม
เขาสิเกี่ยวเลยเขาก็อยู่เลยนอนเลย
เป็นยัง
มื้อแลงกับหมู่กองกัน
เนาะนี่ก็สิเป็นเฮือนใหม่
ต่างก็มานอนอยู่นี่เลย
อยู่ที่นครปากเซ
แต่ก็เปลี่ยนกันนอนลูกกับแม่ก็เปลี่ยน
เนาะ
กินเอาพี่ๆซื่อๆแล้วก็ไป
เรียบร้อยเฮาก็สิมา อ่า
เรามาพากันก่อนกิน
รีวิวเฮือนให้เบิ่งเนาะ
ข้าวเนี้ยนะ
นี่ก็
มันก็กินเขากินหามันก็กินน้ำซัก
ห้องหนึ่งเนาะมันมีมีประมาณสามห้องนี่ก็ ห้องที่สองเนาะพัดลม ที่สอง ห้องที่สามเนาะนี่ก็สิเป็นห้องที่สามมันจะเป็นสามห้องแล้วก็มีเรือนครัวเนาะ เรือนครัวมีห้องน้ำสองห้อง เออห้องน้ำสองห้องแล้วก็มีสวนหลังบ้านเนาะ เฮาเข้ามาอยู่เฮาก็สิได้ถางได้ปัดนี่ก็มีบ่อน โถเยี่ยวของผู้ชายเนาะอยู่ทางนอก เรือนใหม่เรือนใหม่ อ่าก็ถือว่าหลังใหญ่เติบ นี่ก็สิเป็นทางเบื้องหลังบ้านเนาะโอ้ทางข้างบ้าน ข้างบ้านหมดสองข้างเนาะ นี่ นี่ก็สิเป็นทางเบื้องหน้าบ้านเนาะ
เสียงค่ะ
ทางเบื้องหน้าบ้านปึ๊บเนาะ มาไว้หามาซุบเลย แล่นได้ได้กินข้าวก่อน พอไม่ได้กินข้าวก่อนข้าวหนึ่ง
หางานเขาเลย ร่วงเลยแม่
อืม จะตื่น
กำลังตื่นนี่หรอกำลังตื่น
อืม เสือนอนหามปลุกเสือลูกหามใส่ปลุกกินปลุกไหลปลุกใส่ถึกตีนมันมา
เออปุ๊บกินจะเป็นหมักเลยอะ
เฮาตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรหน้าทาง แดนค้นเครื่องไปเฮือน ตากล้องนอนเจ้ยอยู่
บอมเมื่อยฮะ
ย่างมาตากล้องกินข้าวปุ๊บโอ้อยู่ใส่อยู่ใส่ใส่ไหวไหวโก้ยนะ บ่อยากสิเผาก็ต้องได้เผา
อยากกินมวยบอกเนาะ
อยากเขาให้อ่านเพราะ เมื่อคืนนี้ก็มาอยากเขานั่งเบิ่งซอยจุดน้ำลายจนจุย นั่งเบิ่งละมาถ่ารถกินซอยจุ เนาะอาหารเนาะ ก็จะมีต้มจืดนะครับ ผัดอ่า ผักกาดขาวใส่เส้นหมูนะครับมีทอดปลานิ่นกับ ลาบปลาเนาะ แซ่บๆพี่น้อง ใครที่พักเอาอยู่แห้งครับส้มอยู่แห้ง
อืม
แดนมาแดนมาก
หิวดิ
อยู่ตรงนี้เพิ่นนะ
อืมกูก็หิวแต่คืนนี่ สองห้าม
หักแนมหายังบ่มีก็ได้เงินนอนซะ เนาะ
อยากแห้งได้ไหมเออ
อยากให้กินเลยเด้
อุ่นท้องคืออุ่นท้อง
เออเอามาก็ได้
อืมอืมอืม
เมื่อบ้าง
ก็เอิดอุ่นท้อง
อืม
แบบนี้เนาะ
แบบนี้อุ่นท้อง
อันอาจารย์หิวทองนี่นะหุ่น ไปเล่นตัวนี้ไปลูก
หิวก็หิวอาจารย์ลูกน้องก็
ตัวนี้ใส่
ผมน้องกินกระจานถาคนข้านึง
หาแป๊บเดียว
นายพักอีเนาะ กินจนสิเบิดเดี๋ยวมาสุดท้ายมามาล้างก้อนมาสั่น ข้าวกันเด้อ
วิตามินซีซีซีบวกบวกบวก
บวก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 เข้าไป
บวกไปเนี่ย
โมเมนต์คุณ
ตอนนี้เราก็สิเอาของกินไปให้อ่า พ่อหมออยู่เพื่อนหลังใหม่เนาะ แล้วเขาสิไปกับตากล้องเขาใส่ตากล้องเป็นคนขับรถมา เขาก็มาหอดเพื่อนเนาะไปเอาไปข้างใน นี่เขาเหรอ อ่าเนาะ มาฮอด ตอนนี้ก็ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นมันซะเนาะ ก็สิได้ ลาท่านผู้ชมไปแหน่เนาะหวยมานี่ดิ
นะ
มาปิดคลิปมาดิตำรวจสากล เป่าบีนะ
บ้า
เบิ่งเป่าแน่เป่าแน่ไอ้เป่าแน่วันนึงเนี่ย เอาละท่านผู้ชมไปดิ
ลากันเนาะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
อ่ะ ยังอีก
ทั้งข้าพเจ้าก็สิไปเบียกล่ะมันทรายนี่
ตำรวจสากลเนาะ
ตำรวจสากลทรายแล้วนี่
เอาท้ายสุดนี่ก็ขอขอบใจท่านที่เขามาชมคลิปของเฮาเนาะบ่ว่าสิเป็นท่านใหม่ท่านเก่ากำลังติดคือกันเบิดเนี่ย
เออ
คนละท่าน อ่ะเนาะถ้าท่านผู้ชมใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮาเนี่ยเพราะว่า ไอ้ตอนนี้เฮาก็หกร้อยซับแล้วเนาะยังสิยังจักหน่อยก็ถึงพันว่าซั่นซะ
ยังซ้ำดอย
อืมก็ ฝากนำมาแหน่ไปที่เขามาเบิ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเฮ็ดคลิปต่อไป อ่ะท้ายสุดนี่ก็สิขอเขาก้าวเข้ามาสบายดีเนาะมาเออไปเบียกก็จ้าเนี่ย
ไปเบียกก่อนไปเบียกก่อน
เอ้า ตำรวจสากล
<laughs>
เป่าวีนะ